สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ <coughs> วันนี้ รู้สึกนะครับ เอ่อ เสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ได้เกิดเหตุนะครับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ฝึกบินตก ที่บริเวณที่ทำการไปรษณีย์หน้าค่ายเขตหกนครสวรรค์ ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตสองรายนะ เป็นครูฝึกกับนักบินนะครับ จึงขอแสดงความเสียใจ ในการสูญเสียในครั้งนี้ของกองทัพนะฮะ อย่างไรก็ตามนะฮะ เราจะเห็นสิ่งหนึ่งนะครับ อยากจะฝาก ไปยังนักการเมือง อยากจะฝากไปยังผู้ที่พยายามที่จะออกมากล่าวหากองทัพและกล่าวหารัฐบาล เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ ท่านเห็นไหมครับว่า อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นนะฮะ ถึงมีอยู่แต่มันเก่านะฮะ มันก็ใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควร เราเสียเครื่องบินนั้นเราไม่เสียดายหรอกครับนะฮะ แต่ที่เราเสียดายคือเราเสียครูฝึกเสียนักบินนะครับ เพราะตรงนี้หามาทดแทนกันไม่ได้ เครื่องบินนั้นหรืออาวุธยุทโธปกรณ์นั้นเราสามารถที่จะหามาทดแทนกันได้ แต่ สิ่งที่เราหาทดแทนไม่ได้ก็คือ อานักบิน ฝีมือดี นะครับ นี่คือสิ่งที่เราเสียใจ เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะฮะ อยากจะบอกกับนักการเมืองบางกลุ่มบางพวกเนี่ยนะฮะ อย่าใช้ส้นเท้าคิดนะ ใช้สมองคิด นะครับ ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ในการที่เราจะนำเอามาไว้เพื่อปกป้องประเทศนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เอามาไว้นอนเล่นนะฮะ แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะครับ นักธุรกิจ หรือนักเดินทาง หรืออะไรก็ตามนะที่มีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองยังต้องการอาวุธปืน นะครับ หรือต้องการที่จะดูแลคุ้มครองบ้านของตนเอง เรายังต้องการอาวุธปืนเพื่อที่จะป้องกันคนร้าย แล้วถามว่าทำไมกองทัพต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วเราเที่ยวไปกล่าวหา ไปด่าไปตัดงบอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับ ถามจริงๆเถอะครับว่า พวกท่านคิดอย่างไร เวลาเกิดเหตุการณ์ เวลาเกิดการสู้รบ พวกท่านคิดจะไปรบแทนทหารหรือไม่ นะเพราะฉะนั้นอย่าปากพล่อย อย่าพูดพล่อยๆ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกกล่าว นะครับ และความสูญเสียในครั้งนี้ดังที่เราได้เห็นนะครับ เฮลิคอปเตอร์ฝึกบินนะฮะตก ทั้งครูฝึกและนักบินเสียชีวิตนี่คือสิ่งที่เราเสียดาย ส่วนท่านจะเสียดายหรือไม่ถ้าใจไม่สัตย์จนเกินไปผมคิดว่าท่านน่าจะมีสำนึกและที่ดีกว่านี้เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อปกป้อง อริราชศัตรูนะซึ่งสักวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะรอบบ้านรอบเมืองเรากำลังเกิดการสู้รบหลายที่หลายทางนั่นเองครับ
ไม่ทันอ่ะ เฮ้ยล่วง
ว้าย ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ล่วงจริงๆนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ล่วงตรงไหนอะ ไปชนล่วงเอง
ไอ้คันนั้นที่แกบอกว่ามันแกว่งแกว่ง
อุ้ยดีนะคันนั้นคันนั้นรู้อะคันนั้นตามอุ้ยเฮียกูถ่ายคลิปไว้ได้
ไหนดูสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงตรงตรงสนามบิน
อุ้ยคันอีกคันอืมอุ้ย
เต็มแยกคันนะ
เฮลิคอปเตอร์ตกนะ
คนเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจนะครับ ผมเห็นพอดีเลยผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
ดีนะลงซอกรั้วไม่ลงบนอาคาร
ใช่
รางสดไปแล้ว
หุยบอย หุยโทรตามอะไรได้ไหมอะ
โทรตาม
โทรตามได้ไหมอะ
อยู่ๆมันล่วงเลยอ่ะ
หนึ่งหกหกเก้า บอยกูกลัว
อุ้ยออกมาจากตึกเร็ว
หุยมันจะระเบิดไหมเนี่ย
มันหมดระเบิดไปแล้วมันระเบิดไปแล้วหนึ่งหกหกเก้า
บอยโทรตาม บอยออกจากตรงนี้ก่อนเถอะ
เรายังไม่ต้องควรออกเลยเนี่ยเราต้อง
หุยต่อหน้าต่อตา
ครับ พี่ครับแจ้งแจ้งเหตุครับไปรษณีย์ตรงหน้าค่ายครับเครื่องบินตกครับ
มาไปรษณีย์หน่อยค่ะเครื่องบินตกค่ะ เรื่องจริงค่ะพี่
เครื่องบินตกครับหอตกพี่